สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะโต๊ะข่าวบันเทิงวันนี้พบกับดิฉันปอปุญญวีนะคะแทนพี่แหม่ม
ค่ะต้อนรับทุกท่านสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงนะคะพี่ปอด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
SMS ในวันนี้ของเรานะคะเชิญชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเรื่องราวในแวดวงบันเทิงหรือว่าจะทักความสวยพี่ปอกันเข้ามาได้ค่ะ 4838777 นะคะเริ่มข่าวแรกของเรากันเลยนะคะพี่ปอ
ค่ะ ข่าวแรกเรื่องของละครอิงประวัติศาสตร์ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะเพิ่งฉายวันแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาต้องบอกโหกระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะเขาก็มีการเลี้ยงปิดกล้องไปนะคะเมื่อวานนี้บรรยากาศนี่แบบโอ้โหชื่นมื่นกันเลยทีเดียวนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นละครที่ได้รับเสียงตอบรับมากทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้ค่ะผู้จัดใจดีอย่างพี่หน่องอรุโนชาพร้อมด้วยพี่ใหม่ภควัฒน์ผู้กำกับก็ได้นำทีมงานและนักแสดงได้แก่เต้ยพงศกรวาวานิชารีนุ่นศิรพันธ์อาร์ตพสุดเต๋าสมชัยแล้วก็อีกมากมายมาเลี้ยงปิดกล้องกันทุกคนก็พร้อมใจกันใส่เสื้อบางระจันมาร่วมงานกันอย่างคึกคักสนุกสนานเลยนะคะแล้วก็มีการไปชมเบื้องหลังสุดพิเศษการแสดงจากเหล่านักแสดงนำแล้วก็ร่วมร้องเพลงบางระจันด้วยนะคะทางด้านผู้จัดและผู้กำกับเองก็เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้เห็นละครออกอากาศตอนแรกได้รับคำชมมากมายสมความตั้งใจที่ถ่ายทำมากว่า1ปีแล้วก็ชี้แจงกรณีกระทู้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะพูดถึงการฉากรบที่ใช้เอฟเฟกต์จนดูเกินจริงว่าเป็นความตั้งใจให้ภาพออกมาดูเหนือจริงอยู่แล้วอันนี้พี่ดูอันนี้เป็นความคิดคือย้อนนึกของพระเอกเขาในตอนที่ออกรบร่วมกับเพื่อนเป็นความทรงจำของทัพภาพก็เลยเป็นแบบนี้แต่ว่าฉากอื่นๆพี่หน่องบอกว่าต่อไปเนี่ยเนื้อเรื่องจะตามเหตุการณ์จะสู้รบกันจริงๆรับรองถึงใจแน่นอนนะคะโอ้ยน่า
ค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะก็
ดูมากๆเรื่องนี้ ค่ะ
เรื่อง CG นะคะมีถามไถ่เข้ามาเยอะมากจริงๆเรามีคำอธิบายนะคะเรื่อง CG มันเป็นความตั้งใจนะคะเพราะมันเป็นเรื่องเล่าในอดีตของทัพใช่ไหมคะพี่ใหม่
ครับ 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 จริงๆซีนนี้มันเป็นซีนเล่าย้อนไปในอดีตของตัวกลุ่มของพระเอกที่เขาเป็นทหารมาด้วยกันและมีเรื่องขัดแย้งกันในสนามรบเพราะฉะนั้นช็อตที่อยากจะทำให้เห็นมันก็เลย ออก surreal หน่อยก็คือ เลยย้อมสีภาพออกมาเป็นแบบอย่างนั้น
ลักษณะซีเปีย
ครับแล้วก็เป็นฉากเดียวในเรื่องที่มีอย่างนั้นส่วนฉากรบอื่นๆเราก็ปกติครับ
ค่ะทางด้านนักแสดงก็เป็นปลื้มไม่แพ้กันนะคะพร้อมกับเชิญชวนให้ชมตอนต่อไปที่จะ ยิ่งเข้มข้นและก็สนุกมากขึ้นค่ะ
มัน ความเหนื่อยมันหายไปหมดเลยอ่ะ
ตัวเองยังตื่นเต้นมากพอดูละครจบนอนไม่หลับค่ะ
ใช่เหมือนกัน
ดูละครย้อนหลังใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
มันนึกถึงบรรยากาศตอนถ่ายทำมากกว่าจะมาชื่นชมว่าซีนนี้เราเล่นดีแต่กลายเป็นว่า เฮ้ยตอนนั้นแบบร่วมแบบอยู่กลางแดดด้วยกันร่วมซีนด้วยกันเราสนุก
คนก็ เร็วจังเกลียดจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ feedback มาอย่างงี้ก็ถือว่าเราเล่นได้ตาม เป้าที่เราหวังเอาไว้ก็คือให้คนดูเกลียดในช่วงหนึ่งนะครับ
มันเริ่มปูเรื่องมาแบบนี้ก่อนนะครับกับไอ้สังไก่ขาบแต่จริงๆอ่ะอยากให้คนดูไปเรื่อยๆมากกว่าเพราะว่าบทบาทแต่ละคนแต่ละ character เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ไม่ได้อยากให้แค่ดูพวกเรา
ครับ
50 กว่าชีวิต อยากให้ดูว่า เวลาเราสามัคคีกลุ่มคนแค่กลุ่มคนเล็กๆ สามารถต้านกองทัพใหญ่ ๆ ได้
ดีใจครับแล้วก็ตื้นตันครับที่เห็น
อย่าร้องไห้
feedback ที่เห็น feedback ออกมาอย่างนี้ก็ดีใจครับอยากให้คนไทยได้ดูต่อไปครับ เพราะว่ามันเป็นละครของคนไทยจริงๆครับ
ละครเรื่องบางระจันออกอากาศให้ชมทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เวลา สองทุ่มสิบห้า ถึง สี่ทุ่ม45 ซึ่งในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมนี้ก็จะได้ออกอากาศเป็นตอนที่ 2 เพราะว่าตอนแรกคนพูดถึงกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าติดแล้วล่ะค่ะ
พี่ปอเป็นแฟนละครเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหพี่ติด จริงๆเลยชอบมากๆ แล้วดูแล้วมันแบบรู้สึกว่ารักในความเป็นคนไทยเลย
ค่ะเชิญชวนดูกันนะคะ มาที่เรื่องของภาพยนตร์กันบ้างค่ะพี่ปอในหลายปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของอวกาศเนี่ยเรียกว่าได้รับความนิยมนะคะ
ใช
แต่หลาย ๆสิ่งที่ตามมาก็คือสงสัยกันค่ะว่าเรื่องราวในภาพยนตร์กับเรื่องจริงเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างอย่างไรนะคะ
่ นั่นสิ
เราก็เลยไปสัมภาษณ์พิเศษค่ะมีสกู๊ปพิเศษจาก คุณอกนิษฐ์วิเชียรเจริญนะคะ ไปสัมภาษณ์ค่ะนักบินอวกาศชาลีดุกนะคะ จากอพอลโล 16 ชาวอเมริกันวัย 79 ปีถึงเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงการได้เดินทางไปเหยียบบนพื้นผิวดวงจันทร์เมื่อ 42 ปีก่อนด้วยค่ะ
ค่ะ
ภาพยนตร์ฮอลลีวูดแนวอวกาศที่ดูเหมือนจริง และอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์นั้นกำลังมาแรง ได้รับกระแสความนิยมในวงการภาพยนตร์โลก สำหรับนักบินอวกาศอพอลโล 16 ชาวอเมริกันชา ลีดุกที่ได้ไปเดินบนพื้นผิวของดวงจันทร์มาแล้ว
On our car was controlled by an engineer on mission.
เขาเองก็เป็นแฟนภาพยนตร์แนวนี้เช่นกัน มองว่าส่งเสริมให้สังคมนั้นมีความคิดที่ล้ำสมัย
No,
มากขึ้น
I was at mission control.
What is your most favorite film about space and why?
For a real story, Apollo 13 was my favorite because I was eminently involved in that, and not in making of the film, but involved in Apollo 13. I was back up on that flight. The accident occurred. I spent 35 hours in mission control working to get those guys back safely. So when I saw that movie, I was very moved by that movie.
ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่นักบินอวกาศคนนี้ชอบคือเรื่อง Gravity แต่ยอมรับหลายฉากคือจินตนาการของผู้สร้างและไม่สามารถเป็นไปได้
Have you seen any of them? Are the scientific aspects mostly true?
The space station mock-ups were really good. The inside of the spacecraft was okay. The dramatic parts of gravity really couldn't happen. You wouldn't survive those crashes as you come hurtling into the space station and get wrapped around the antennas and stuff like that.
นอกจากนี้ยังได้รื้อฟื้นความทรงจำถึงการเดินทางไปดวงจันทร์เมื่อ 42 ปีก่อน ที่ทำให้ชาลีดุกนั้นเป็นนักบินอวกาศคนที่ 10 ของโลก จากทั้งหมดเพียง 12 คนที่เคยได้ไปเดินบนดวงจันทร์ โดยภาพทั้งหมดที่เห็นนี้เป็นภาพจริงจากคลังภาพขององค์การนาซา
Do you remember what it felt like when you were about to land on the moon?
So the closer we got to landing, the more excited we became, but the more focused we became because we didn't want to make a mistake. And then as we settled down the last few meters, we were blowing moon dust everywhere by our rocket exhaust. And so as we touched down, we stopped the engine, and my comments were, "Boom!" And I realized we were on the moon. And I said, and I screamed to Mission Control over the radio, "Old Orion is finally here, Houston. Fantastic."
ตลอดระยะเวลาเกือบ 3 วันบนดวงจันทร์ ชาลีดุกพร้อมเพื่อนนักบินอวกาศอีก 2 คนได้ขี่ยานลูน่าโรเวอร์ เดินสำรวจและเก็บก้อนหินกลับมายังโลกมนุษย์เพื่อทำวิจัยเล่าว่าการเคลื่อนไหวบนดวงจันทร์ในสภาวะไร้น้ำหนักนั้นไม่ง่าย
Do you remember what it felt like walking on the moon?
It's challenging because the life support system weighs as much as I do, the spacesuit's heavy, and so to maintain your balance, you have to bend over to get your center of gravity over your feet. And so you ended up falling down some, and I 3 or 4 times if I remember.
ประสบการณ์ชีวิตกว่า 79 ปีที่ชาลีดุกเล่าผ่านโต๊ะข่าวบันเทิง สะท้อนให้เห็นถึงความฝันที่ไร้ขีดจำกัด เพราะในวัยเด็กที่เขาเริ่มมีฝัน โลกเรายังไม่มีโครงการเกี่ยวกับอวกาศเลย ฉะนั้นภาพยนตร์ฮอลลีวูดแนวอวกาศที่เราได้รับชมเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อเติมฝันและจินตนาการให้กับชีวิต อากนิต วิเชียรเจริญ รายงาน
นั่นแหละค่ะเรื่องของความฝันแล้วก็เรื่องของจินตนาการบางครั้งก็สำคัญนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ยิ่งใกล้วันเด็กแบบนี้แล้วค่ะเชิญชวนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าพี่ปอจะพาน้องแพรพัฒน์ไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ
กับนิทรรศการระดับโลกนะคะ NASA A Human Adventure ค่ะ ก็เปิดให้ชมจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็สามารถไปชมกันได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ไปสร้างจินตนาการไปเติมความฝันให้กับเด็กๆกัน
เนาะ เด็กๆเขาชอบ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
ดีกว่าในหนังสือหรือว่าดูจากทีวีแต่นี่เขาได้ไปเห็นจริงๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
มาถึงเรื่องนี้ค่ะต้องแสดงความยินดีกันนะคะ กับนักแสดงตลกชื่อดังค่ะ พี่เป็ดเชิญยิ้มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเรียกว่าดร.เป็ดแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิต
ค่ะ
หรือว่าปริญญาเอก จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ โดยมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนนักแสดงค่ะนายโย่งเชิญยิ้มไปแสดงความยินดีนะคะนี่แหละค่ะ หลังจากที่มุ่งมั่นร่ำเรียนเป็นเวลาถึง 5 ปี 11 เดือน บางช่วงนี้ก็มีท้อจนเกือบจะล้มเลิกความพยายามแล้วนะคะเพราะว่าช่วงที่เรียนเนี่ยตกวิชาภาษาอังกฤษถึง
อือหือ
7 ครั้งค่ะแต่วันนี้ก็ทำตามความฝันสำเร็จแล้วนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอายุเยอะแล้วเรียนไม่ไหวไม่ได้ เวลาเปิดโอกาสให้คุณเรียนอยู่ที่คุณตั้งใจเรียนหรือไม่เรียนเท่านั้น ผมว่าวันนี้คนที่เคยรังเกียจพวกผมอยู่นะฮะคือจริงๆเนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นที่ไม่อยากจะพาดพิงถึงใครเพราะเมื่อก่อนผมเคยได้ยินกับหูผมเคยได้ดูถูกดูแคลนมาตลอดและวันนี้ผมเลยสร้างให้เห็นแล้วว่า เราทำได้ เราตลกคาเฟ่เราทำได้ องค์กรตลกจะต้องไม่มีใครดูถูกดูแคลนแล้ว ว่าไอ้พวกตลกคาเฟ่พวกไม่ <laughs> มีการศึกษา แต่วันนี้พอบอกเฮ้ยพอไม่มีการศึกษาไม่ใช่เว้ยใช่ไหมเพราะอดีตนายกสมาคมตลกก็จบด็อกเตอร์ได้ถูกไหมฮะตรงนี้เรามันก็พิสูจน์ให้คนก็เห็นนะพิสูจน์ให้คนเห็นทำเพื่อพิสูจน์ให้คนก็เห็นนะว่าในสังคมไทยเนี่ยอย่าเพิ่งมองอะไรที่ยังไม่มันไม่ยังไม่จบ
แสดงความยินดีกับดร.เป็ดด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะแล้วก็ต้องการที่จะ
จริงๆ
ลบภาพของคนที่เคยดูถูกตลกคาเฟ่เอาไว้นะคะ หลังจากนี้ค่ะพี่เป็ดก็จะนั่งตั้งใจนำความรู้ที่ร่ำเรียนมาเนี่ยไปพัฒนาวงการบันเทิง
ค่ะ
แล้วก็เตรียมเป็นอาจารย์พิเศษ สอนนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาเอกอีกด้วยนะคะ แสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะอาจารย์เป็ดนะคะอาจารย์ดรเป็ดนะคะคำดูถูกถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ดีเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะนักแสดง Good Feeling มาอวยพรแฟนข่าวโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะนำโดยหนุ่มตีกฤษอมรชัยฤกษ์ที่จะเตรียมมีผลงานละครเรื่องปดิวรัตดาแหมชื่อเพราะเลยนะคะชื่อละครส่วนนางเอกสาวจากละครเรื่องหวานใจในกระจอกน้ำมนต์พัชรวลัยก็มีละครบู๊ที่เขาบอกว่าขออุบรายละเอียดไว้ก่อนส่วนน้องเล็กเจมส์ภูวดลก็อยากให้ติดตามละครเรื่องหมอผีไซเบอร์ที่จะเตรียมออกอากาศกลางปีนี้ค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกับคุณป๊อปวราวุธเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบ 80 ปีของเอลวิส เพสลีย์หากเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปย้อนรำลึกถึงการจากไปของราชาเพลงร็อกแอนด์โรลคนนี้กันดีกว่าครับ เอลวิส เพสลีย์นะครับเกิดที่เมืองทูเพโลรัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกา ต่อมานะครับก็ได้ย้ายไปที่เมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีเขาเริ่มอาชีพนักร้องด้วยการเซ็นสัญญากับ RCA Victor และได้ออกอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า Elvis Presley ซึ่งก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย เพราะถือเป็นอัลบั้มร็อกแอนด์โรลอัลบั้มแรก ที่สามารถก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงชื่อดังอย่าง Billboard Top Pop Albums เป็นเวลานานถึง 10 สัปดาห์ครับในขณะที่ซิงเกิลแรกในชีวิตของเขา Heartbreak Hotel ก็สามารถก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งของ Billboard Top 100 ได้นานถึง 7 สัปดาห์ นับได้ว่าเขากลายเป็นนักร้องที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วยอายุเพียง 20 ต้นๆ เท่านั้นครับ จากนั้นนะครับในปี 1958 เอลวิสก็พักงานในวงการบันเทิงเพื่อไปรับใช้ชาติด้วยการไปเกณฑ์ทหาร และเมื่อรับใช้ชาติเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็ยังมีผลงานที่ประสบความสำเร็จออกมาเรื่อยๆ และถือเป็นศิลปินที่มียอดขายแผ่นเสียงที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์เพลงกว่า 1,000 ล้านแผ่นทั่วโลกเลยล่ะครับ ทางด้านรางวัลนะครับ เอลวิสเคยได้รับรางวัลแกรมมี่มาแล้วถึง 3 ครั้ง รวมถึงรางวัลเกียรติยศของแกรมมี่ในฐานะที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ในขณะที่เขามีอายุได้เพียง 36 ปีเท่านั้น และชื่อของเอลวิส เพรสลีย์นั้นก็ยังได้รับการจารึกอยู่ในหอเกียรติยศต่างๆ ถึง 15 หอเกียรติยศครับ นอกจากผลงานเพลงแล้วนะครับ เอลวิสก็ยังมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์ถึง 33 เรื่องด้วยกัน โดยภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขาก็มีชื่อว่า The Reno Brothers พร้อมเพลงซาวด์แทร็กที่เอลวิสร้องประกอบในภาพยนตร์เรื่องนี้กับเพลง Love Me Tender ซึ่งก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยยอดขายที่ถูกสั่งจองล่วงหน้าอย่างถล่มทลายเกิน 1 ล้านแผ่น จนทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์ต้องเปลี่ยนชื่อภาพยนตร์เป็น Love Me Tender แทน The Reno Brothers นั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับในปี 1977 เอลวิสก็ได้จากพวกเราไปอย่างกระทันหันด้วยวัยเพียง 42 ปีเท่านั้น แต่ผลงานของเอลวิส เพรสลีย์นั้นก็ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของใครหลายๆคน สมกับสมญานาม ราชาเพลงร็อกแอนด์โรลในตำนานอย่างแท้จริงครับ เอาละครับเรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงต่างประเทศในด้านอื่นๆกันต่อนะครับเริ่มที่เหตุการณ์ก่อการร้ายในกรุงปารีสที่มีชาย 3 คนบุกเข้าไปในสำนักพิมพ์ชาลีเอบโดและมีการยิงกันนะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 12 คนนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมอริล สตรีปนักแสดงชื่อดังก็ได้ออกมาประณามและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว และก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับการเตือนสติให้พวกเราต้องใช้ชีวิตที่ระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยภาพอาหารหวานเพื่อเอาใจคุณสาวๆที่กำลังรับประทานอาหารกลางวันอยู่นะครับและภาพอาหารหวานที่ว่านี้ก็คือภาพของหนุ่มหล่อจัสตินบีเบอร์ที่ได้ไปถ่ายแบบให้กับชุดชั้นในชื่อดัง โดยเขาบอกนะครับว่าก่อนที่จะมาถ่ายโฆษณาชุดนี้ได้เขาว่าต้องออกกำลังกายเยอะมาก และยังต้องทำสมาธิดีๆ ที่สำคัญคือต้องดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อที่จะได้มีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ เห็นรูปร่างของหนุ่มจัสตินแล้วก็พูดได้คำเดียวนะครับว่าสมบูรณ์แบบจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ ของหวานที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ อิ่มอกอิ่มใจกันไหมครับ สวัสดีครับ
เช็ดน้ำลายหน่อยของหวานค่ะ
<laughs> ยังไงคะ แต่ทานไม่ได้นะคะของหวานอันนี้
โอ้ยตายเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มนะเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วนะคะทานไม่ได้ดูได้อย่างเดียว
ค่ะ ถ้าหนุ่มแล้วจะแสลงเราไปช่วงหน้ากันเลยดีกว่าไหมคะ
ช่วงหน้าไปดูเด็กๆดีกว่ากับครอบครัวข่าวเด็กวันนี้พิธีกรเขายกมาพร้อมกับเชลดอนก็มาด้วยคอนนี่ก็มาด้วยกับงานเด็กดีแฟมิลี่3ที่จะจัดขึ้นในวันเด็กนี้10 มกราคมที่อาคารมาลีนนท์เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันค่ะ